ผมก็เลยเขียนไปว่า ถ้าเป็นพ่อผมให้ให้ติดต่อกลับมาหน่อยนะครับเพราะว่า ทาง ทางทหารเขาอยากได้ใบ เขาอยากได้คนเซ็นรองรับว่าเป็นบุตรเพื่อแต่เขาก็ติดต่อกลับมาเขาบอกว่า
อา
ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าถ้ามันต้องตรวจ
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ตรวจอะไรหลายขั้นตอนไม่น่าจะใช่น่าจะจำคนผิดแล้วครับ แป้วเลยครับ แป้วเราก็ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ แทงเข้าไปในจิตใจเราอีกอีกอีกแค่ครั้งเดียวก็ไม่
ซ้ำแล้วซ้ำอีกช้ำแล้ว
ครับ ครับ ช้ำช้ำจนไม่รู้จะช้ำยังไงแล้วครับจนตอนนี้ เรียนรู้กับ ความผิดหวังเรียนรู้กับความเหงา เรียนรู้กับการอยู่คนเดียว อะไรอยู่แบบนี้ครับ จนแบบจนชินแล้วครับคุณเต้ย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้